เฮ้ย ฝากติดตามผลงานด้วยกันแล้วกันนะครับเด้อ ครูต้าสอนขับรถมหาสารคาม สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เรามาหาดูอะไหล่ที่กาฬสินธุ์นะครับ เชียงกงกาฬสินธุ์นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันว่า ผมมาหาอะไรนะครับ มีทุกอย่างนะครับใครอยากได้อะไรก็ ก็ลองมาหาดูได้นะครับที่ เชียงกงนะครับ เชียงกงกาฬสินธุ์ ฮอนด้า วันนี้ใจจริงแล้วผมก็ตั้งใจมาหา เครื่องยนต์เอาไปไว้ทำเรือนะครับผมจะทำเรือ เอาไว้ ครับ เผื่อได้มีงานช่วยน้ำทงน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยครับ อืมมีหลายรุ่น นะครับชุดพวงมาลัยนะครับเพียบเลย เยอะเลยนะครับ โอ้ชุดแหนบนะครับผม หลายรุ่นนะ พวกนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ ที ดี ยี่สิบเจ็ด ฝาแดง บี ดี ยี่สิบห้า ที ดี ยี่สิบเจ็ด เยอะเลยนะครับ หลายรุ่นเลยนะครับ นี่ก็เป็นเครื่องมังกรทองนะครับ ของเราก็เป็นตัวนี้นะครับของเรา จะไปใส่เรือ
ของเยอะเลยครับผม ใครเป็นช่างดัดแปลง นะครับ มาลองหาดูได้นะครับ มีทุกทุกแบบทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่รู้อะไรบ้างเยอะไปหมดเลย ก็ฝากกดติดตามช่องครูต้าด้วยนะครับ รับทำโฆษณาฝากร้านนะครับ ใครที่ จะให้ รีวิวร้าน นะครับ ได้หมดนะครับ ร้านอะไรก็ได้นะครับ ติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับ รับรีวิวถึง หน้าบ้านท่านนะครับ เยอะเลยนะครับรถนะ อันนี้ก็เป็นพวกคัสซี นะครับ อันนี้ก็จะเป็นซิตี้ เครื่องมังกรทองเยอะเลยนะครับ ฝาทองเยอะมากนะครับ นี่ก็เป็นพวกไฟครับ ไฟเอาไปเอาไปดัดแปลงทำเป็นรถ ทำเป็นงานสร้างได้ครับผม สำหรับช่างที่หาอยู่นะ พวกเรือนไม้พวกไฟมีนะครับ เยอะเลยนะครับ ใครที่ เป็นมือใหม่นะครับ สนใจอยากจะเรียนขับรถก็ติดต่อได้ครับ ครูต้า ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับ รับสอนถึงประตูหน้าบ้านทั่วไทยเหมือนเดิมนะครับผม เพิ่มเติมคือตอนนี้ทำอะไรได้ก็ทำนะครับ ไม่เลือกงานไม่ยากจนเขาว่างั้น ตอนนี้เราได้เครื่องแล้วนะครับ ได้เครื่องไปใส่เรือเราแล้ว เราเราจะไปปั้นเรือเจ็ตสกีกันนะครับเจ็ตสกี โอเคครับผมเราได้ของเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลย
ครับ อีตุกนี่อีตุกนี่อยากได้ครับ
ขายขายหมดละ
อะไรราคาเนาะ
แม่
ใส่ยางรถใหญ่ๆอย่างน้อยนะ คงจากแล้ว
กูจังมองแล้วดิ
คันรถใหญ่
มันมีหญ้าไปหอดฝุ่นเลยเด้
ยาวอยู่นะบ่เคยนำเคยลงถามพูนแล้วนั่นเว้าว่าเสียพร้อม
เออ ธรรมดาแหละ
อันนี้เว้ายังไงมันถือกันเร็วกว่าเนี่ยแท้ มันว่าแถมก็หาให้รถก็เลยมักแต่เนี่ย
เออ ใส่ได้บ่ล่ะหมอน้ำ
ได้
เออ
แต่ว่าก็ล่างรถซ้ำล่างร้อยสองร้อยหนึ่ง
มันต้องไปพัวอีกอะดิธรรมดาล่ะ
เอาจังเอาไปเอาเขียวมาใส่กันมา
เออ
เบิ้งหมอน้ำยังจุดไฟอีกยากพอเนี่ย
แม่น เครื่องมันนี่มันบ่ได้ลำไรหรือจุดฟงจุดไฟหยังบ่
แมนแมนสีบอคันสมมติว่าไฟบ่มีก็คือสีทองขาวเปลี่ยน
เออ
ใช่ไหมล่ะ อันไม่ได้ทองขาวกับแปลงใส่จุดไฟเกียร์เท่าไหร่ พอต้องการได้สตาร์ทมานำ
ก็ต้องไปเช็คใดอีกกันบ่เนี่ยต้องเช็คทุกอย่างหรอมั้ง
โอ้ยนี่แหละสร้างน้ำมันละก็ต้องไรเลยล่ะ
เออ <laughs> ถึงร้านแล้วครับเราจะปั้นคันนี้นะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับว่าจะออกมาแบบไหนนะครับ
ครูต้าจัดเองครับ แล้วป้าหรือเปล่าวะ